สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเก้งสนามนางโคราชนะครับผมนี่ก็เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับผม ก็ คันนี้จะมีรายการก็คือกองเปียก ท่อไดเต็ม สาม นิ้วนะครับผม ชุดโบ โครงซิ่งสเต็ปสองนะครับผม อ่า แล้วหลายๆท่านก็จะถามว่า เอ้ยมันดีไหมอย่างง้นอย่างนี้ มันดีไหมมันมีสเต็ปไหนบ้าง ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับลูกค้า ถ้าเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะ บางทีมันก็จบตั้งแต่โบหมื่นกว่าบาทนี้ก็จบแล้วนะ งานหนักนะครับผม เซ็ตที่ช่างทำไว้ หมื่นห้าพันห้าร้อย นี้ก็จบ แต่ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าชอบเสียงนะครับ ชอบเสียงหวานๆนะครับผม ยกคันเร่งหอน ก็ลูกค้ามีรถหลายคันนะครับผม ลูกค้าได้ติดเทอร์โบจากช่างอื่นมาแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่าทำไม่ถูกใจนะครับผม วันนี้ก็ไว้ใจทีมงานช่างบิ๊กนะครับผม โอ้โห ติดคันนั้นไปตั้งสองหมื่นนะครับผม งานไม่ฝีมือเลย บอกงี้เลย ไม่ได้โม้ตัวเองหรอก ถ้าผมสองหมื่นนะ เนี่ยผมลองรถให้ด้วยอย่างนี้เลย อันนั้นเขายังไม่ลองรถเลยนะ มันก็เป็นความพึงพอใจของลูกค้านะครับผม อ่ารอบนี้ก็ไว้ใจทีมงานช่างบิ๊กนะครับผม ก็จัดแบบโหดๆนะครับผม ราคาก็โหดๆเหมือนกันนะครับผม สเต็ปนี้ นี่ครับ ชุดกองเปียก เอ็ม ยู ก็เป็นคันแรกนะครับผมที่ทำชุดกองนะครับผม ตัดปัญหาฝุ่นได้เลยครับ เพราะว่าลูกค้ามีรถไถฟอร์ด อ่ากองเปียกลูกค้าว่าช่วยได้เยอะเลย ดินมันแข็งอ่ะ <laughs> จะว่าแข็งจะว่าเหนียวแล้ว ระวังต่อเด้อช่างโพดเบาๆก่อน ก็สำหรับสเปคนี้นะครับผม งานลุยงานอะไรทั้งวันก็สบายๆนะครับผม ส่วนจะแรงน้อยแรงมากโอ้โห คุณผู้ชมไถไม่เข้าเลยนะ ดินยังแข็งนะครับผม ผานบุกลูกค้าก็มีน่าจะไว้ไถเปิดหน้าดินนะครับผม ก็สำหรับรุ่น เอ็ม ยู นะครับผม คันเมื่อวานที่เราทำมาอยู่สี่คิ้วก็ลดประมาณ สี่ร้อย ชั่วโมงเหมือนกัน คันนี้ก็ ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับผม รุ่นใหม่ๆนี่โอ้โห เขาว่ามันขับแล้วมันไม่มันนะฮะ เหยียบไม่ค่อยไป นะเสียง นี่ ผมให้ฟังเสียงอยู่ไกลมากนะครับผม อยู่ในป่านู่นไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันไหม นี่แหละครับผมโครงซิ่ง ตั้งแต่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปนี่ก็เป็นสเต็ปลุยหมดแล้วนะครับผม เป็นงานแท้นะครับผม แท้ว่าแท้ครับ เกาหลีว่าเกาหลีครับ ญี่ปุ่นบอกญี่ปุ่นนะครับผม นะ ลองไว้ใจทีมงานช่างบิ๊กนะครับผม จัดงานให้สวยๆนะครับผม เจ้าของบอกถูกใจมากครับผม ตอนวันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับ เมื่อเช้านี้หนาวมาก นี่ครับผม เอกลักษณ์เฉพาะตัวก็แบบนี้ครับผม เสียงหวานๆนะครับผม ไกลๆนะครับ โอ้ เสียงนะครับผม เรื่องความแรงไม่ต้องกังวลครับผม ก็บอกแล้วว่าช่างมาเอง มันมีเหรอที่ว่าไม่แรง โอ้โห ก็บอกช่างโพดอยู่ว่าขับเบาๆเด้อรถเขา <laughs> แต่ลูกค้าก็อยากให้ลองนะครับ เพราะว่ารอบก่อนที่ลูกค้าติดเทอร์โบมาจากที่อื่นเขาไม่ลองรถให้เลย ลูกค้าบอก ทำงานแล้วไม่ลองให้ ไฮหนึ่งนะครับผม ส่วนถ้าอัดดินหนักๆเปียกๆจริงๆก็โลสี่นะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ แถวโคราชนี่มีแต่ดินดานนะครับผม ดินดานดินแข็งเนี่ย โอ้โห ต่างจากที่อื่นมากนะครับผม นี่ครับใช้แบบปกติขับทั่วไปก็ สบายสบายนะครับ อ่ะก็ รีวิวกันดันนะครับผม น่าจะรีวิว ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็มารีวิวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่อสามนิ้วนะครับผมสามนิ้วสีเต็มใบ แล้วก็ก็จะมีชุดกรองเปียกด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม เราทำหน้างานนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราลองฟังเสียงหน่อย โอ้โหหอนลั่นๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม